บอกเลย combo นี้คือ god แห่งเทพเจ้า Airi roam และ Aya ฟาร์ม บอกเลย combo แห่งเทพเจ้า ไม่โหตรงไหนเอาปากกามาวงไอ้เหี้ย
ยาโทเทค Aya ฟาร์มกูเอาไปเล่นใน 3-3มาละแบบไปเกาะโตโร่แดกอะ
ไอ้เหี้ย ไม่
ไม่มีตัว damage
มึงไอ้เหี้ยถึงกับออกไอ้สัตว์ มึงดูกำลังใจที่หายไปดิไอ้เหี้ย
โอเคผมก็ต้องช่วย Aya ฟาร์มนะเพราะว่าตัวมันก็ไม่น่าจะฟาร์มได้นะครับผมก็ต้องมาช่วยมันนะ เฮ้อท้อใจจริงๆนะกับเพื่อนผมเนี่ยผมก็ฟาร์ม2กองนะปกตินะให้ Aya ตีฟ้าผมตีตัวเล็กนะ ให้มันเป็น2กองนะ เหมือนทำเหมือนเล่นมาแล้วแต่ไม่นี่คือตาแรก <laughs> มันคือตาแรกทั้ง Airi ทั้งไอ้นี่ผมนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ย Aya จะให้ buff ฟ้าผมนะแต่ผมบอกว่าผมไม่ใช่ฟาร์มผมจะเอาไปทำไมนะเอาไปทำไมไรประโยชน์นะผมก็เลยแบบเอาไปเถอะ อันนี้ผมจะไปตี buff แดงรอนะแต่แบบดูเหมือนว่ามันจะหลุดนะ ดูเหมือนว่าผมจะดูถูก <laughs> ไม่ใช่ดูเหมือนว่าผมจะแบบผมจะ คาดหวังกับ damage Aya เกินไปนะก็แบบทำให้ มันหลุดไปนะ ก็ โอเคผมก็ฟาร์มไปสักพักนะก็ ตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าผมจะมามังกรเล็กแล้วนะเรามาดูกันว่าผมจะได้มังกรเล็กหรือเปล่านะตรงนี้ผมเห็นนะว่ามีคนแต่ผมก็ลากมังกรมาก่อนนะด้วยความที่เป็น roam อะนะเราก็ต้องแบบโซนให้ก่อน ลากมาในฝั่งของเราครับทุกคนโอ้โหนาคอสมาอย่างหล่อ มาอย่างหล่อ <laughs> โอ้นาคอสมาหล่อจัด มาแบบพระเอกแล้วเมื่อกี้อะพระเอกขี่ม้าขาวเลยมาแล้วอย่างนี้เลยนะ โอเคผม warp กลับบ้านครับ Aya ก็ลงไปครับแต่อันนี้ผมเช็ค buff ฟ้านะว่ามันจะเกิดใน27 วิ ผมก็มาโซนมังกรใหญ่นะเพราะว่าเป็น roam นะทำไงได้ <laughs> เป็น Airi roam เลยนะตัวไร้ประโยชน์ <laughs> คือ Airi ต้นเกมมันโคตรไร้ประโยชน์โคตรไม่มีประสิทธิภาพทำครัวอะไรไม่ได้เลย นี่คือเห็นแหละแต่ทำครัวอะไรไม่ได้นั่นแหละคือไอสัตว์ คือมันทำอะไรไม่ได้มึงดูดี โหช็อตนี้น่าจะตายนะถ้าผมจำไม่ผิดโหไม่ได้เดินเลย ยกแบบ combo ยกอ่ะกูตายไปเกิดมาอีกรอบนึงกับ roam ที่ไร้ประโยชน์ Airi ทำอะไรไม่ได้เลย คือแบบพอเอามา roam อ่ะอย่าหาทำเลยมันจนนะ คือปกติมันก็จนอยู่แล้วนี่แบบดันให้มันจนเข้าไปอีกอ่ะโอ้เหลือแต่เชื่อ ขนาดเอาพลังแฝงรวยมายังทำอะไรไม่ได้ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> Airi roam อย่าหาทำนะคือ Aya ฟาร์มพอไหวแต่ Airi roam เนี่ยอย่าหาทำนะ <laughs> จริง Aya ฟาร์มก็ไม่ควรทำเลยอย่าทำทั้งสอง เหมือนฝืนอะเหมือนฝืนอะ ฝืนทั้งสองเลยทั้งแบบ Airi roam Aya ฟาร์มฝืนทั้งสองเลย คือผมไม่รู้เอา rune อะไรมานะคือบาท true damage 300เองนะ ไม่รู้ว่าต้นเกมมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันเบาเกินไปหรือเปล่าคือตอนแรกก็แบบสงสัยเลยว่ามันเบาเกินไปหรือเปล่า แต่ก็แบบไม่กล้าเข้านะเพราะว่าแบบ300อ่ะ true damage 300อ่ะก็แบบไม่กล้าเข้าจัดๆเลย ดูเหมือนว่าลอเรียวจะเล่นเป็นด้วยนะผมก็ถอยก่อนนะไม่ไหวนะ ช็อตนี้ก็แน่นอนครับตามภาษา roam ครับแทงแล้วก็กลับบ้านครับไม่มีประโยชน์คุยอะไรเลยครับ โอเคครับหลังจากกลับบ้านรอบที่2นะเราก็ไป หาอายะของเรานะสำหรับฟาร์มของเราเพราะว่าเป็น carry เป็น roam เราก็ต้องอยู่กับฟาร์มนะ เนี่ย มันควรสลับกันนะจริงปะ ควรเอาอายะมา roam แล้วผมไปฟาร์ม อันนี้สลับ meta ไงเขาเรียกว่าแบบ metaverse meta ใหม่อะไรประมาณเนี้ย ผมบาด true damage 300ทุกครั้งเลยนะจำได้เลยนะโคตรเบาเลย ไม่รู้ว่า rune อะไรมาถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็น rune เวทนะจังหวะนี้ครับดูเหมือนว่าจะมี fight ตรงกลางครับแต่ roam อยู่ไหนครับ roam มาช้า ร้อนเตียบร้อนเตียบ มาครับมาครับจังหวะนี้ครับดูเหมือนว่าคือลอเรียวดูเหมือนว่าจะเก่งจัดอะผมไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่นะคือแบบ ตอนนี้ครับโอ้โหจะปาดแต่มันหลบได้อะ นี่ลอเรียวก็แบบอย่างโหดอะ คือตัวมันไม่ได้ กากขนาดนั้นนะบางคนบอก creep เดินได้ คือมันอยู่ที่คนเล่นไว้ตอนนี้ปาด true damage 400แล้วครับดีใจจัดเลย โคตรดีใจเลย400แล้วโอ้ คือถ้าใครพอเดาได้นะว่าผมเอา rune อะไรมาก็บอกด้วยแล้วกัน คือเดาไม่ได้จริงๆนะไม่รู้จำไม่ได้ช่างมันเถอะ น่าจะ rune เวทนะถ้าให้เดานะ ไม่รู้เหมือนกันนะเดา ตรงนี้ครับนี่ศักดิ์ศรีของ buff ฟ้าครับถอยครับได้ buff ฟ้าแล้วถอยครับเพราะว่าอาญาเอาไปก็ทำอะไรไม่ได้นะก็เลยแบบเอาเองซะเลยนะ ตรงนี้ครับดูเหมือนว่าฟลอเรนติโนครับโอ้แข็งพอดีปาดครับกดล้างครับแล้วก็ไปครับ เพื่อให้ฟลอเรนทีมเราล้ำได้นะแล้วฟลอเรนทีมเขาก็ล้ำไม่ได้เพราะว่าผมล้างให้แล้ว มาฟาร์มต่อครับ คือเป็น roam ก็ต้องฟาร์มนะเพราะว่าอาญาฟาร์มไปก็ไร้ประโยชน์นะ ก็ฟาร์มไปครับ ตรงนี้ดูเหมือนว่าผมมัวแต่ฟาร์มแต่ fight เกิดตรงกลางแล้วนะ ตรงนี้ครับเกิดปัญหานิดหน่อยครับก็คือไม่รู้ว่าจะออกอะไรก็เลยเช็คของนะ ออกตัดเลือดไปก็ไม่คุ้มก็เลยแบบ รัดดาบแดงมาเลยก็ตอนนี้ก็ ถามเพื่อนนิดนึงว่าแบบเพื่อนมันออกดาบแดงเลยได้เลยเหรอ เพื่อนก็บอกว่าออกไปเถอะผมก็เลยออกดาบแดงมาเลยนะก็ไม่รู้ออกทำไมเหมือนกันแต่ก็ช่างมันเถอะ นี่ครับ497ครับ400 494 197ช่างมัน โอเคครับจังหวะนี้ครับโซน map ไปทั่วครับผมจะไปโซนมังกรใหญ่แล้วนะจังหวะนี้จะให้เพื่อนเอามังกรใหญ่นะ แต่ก็ดูเหมือนว่าเจอล้อเลี้ยวก็คือผมกลัวมันนะคือมันก็เล่นคือล้อเลี้ยวเล่นเก่งแล้วพร้อมมีอาญาด้วยนะ คือแบบ creep ติดปีกกับ หนูกระรอกติดปีกอีกคนเนี่ยมันทำให้ผมแบบกลัวมากๆนะ จังหวะนี้ก็รอดครับผมนะ โอเคผมก็หนีนะเพราะว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะคือล้อเลี้ยวมันค่อนข้างโกงนะผมจะปาดทีไรมันก็แบบ มันก็หลบได้ทุกครั้งเลยนะก็ไม่กล้ายุ่งเท่าไหร่นะ โอเคครับจังหวะนี้ผมมาหาอาญาเหมือนเดิมนะมาโซนให้อาญาไม่ตายนะก็ตี buff ฟ้ารอครับเพราะว่าอาญาตีไปก็ไม่เข้านะก็ต้องมาตีให้นะ ตรงนี้ก็400กว่าๆคือตีให้เราอาญามาเอาแต่ดูเหมือนว่าจะมี fight นะผมก็เลยต้องมา fight ก่อนนะ แต่ fight ไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับ Airi ครับสภาพตามที่เห็นครับ Airi ครับ อย่าลืมครับว่าเขาคือ Airi ครับทำอะไรไม่ได้นะต้นเกมนะ ต้องรอ late อย่างเดียวครับแต่รอไปก็ไร้ประโยชน์นะเพราะว่า เป็น roam นะทำอะไรไม่ได้นะ คือถ้าเป็น offlane ก็พอไหวนะแต่นี่เป็น roam นะมันก็แบบสภาพอย่างที่เห็นนั่นแหละฮะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมการเอา Airi มา roam มันถึงอนาถกว่าการเอาไป offlane นะ คือมันก็อนาถอยู่แล้วแหละเพราะว่าของ roam เนี่ยมันลดเงินนะทุกคนคือแบบถ้าเราเคลียร์ creep กับเพื่อนเนี่ยเราจะได้ตังค์น้อยนะมันก็เลยแบบอย่าหาทำนะ คือต่อให้ผมเอาพลังแฝงรวยมาเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะมันก็แบบมันก็จนอยู่ดีนะ ซึ่ง Airi เนี่ยมันเป็นตัว late game นะ คือต้นเกมเนี่ยมันไร้ประโยชน์มากนะ คือปกติ Airi ต้นเกมก็ไร้ประโยชน์อยู่แล้วนะการที่เอามา roam อย่างนี้เนี่ย เหมือนกับว่าพยายามทำให้ตัวเองไร้ประโยชน์เข้าไปอีก คือกว่ามันจะได้ของเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนะใช่ไหม ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกครับอย่าหาทำครับ <coughs> ตรงช็อตนี้ครับผมเห็นล้อเลี้ยวนะผมก็เลยจะมาโซนให้เพื่อนนะพยายามแบบโซนให้เพื่อนนะ ถึงเราจะเป็น Airi roam เราก็พยายามเล่นปกติครับเป็น roam ปกตินะ จังหวะนี้ครับดูเหมือนว่าล้อเลี้ยวจะห้าวจัดนะคือแบบ ตอนนี้ล้อเลี้ยวมัน the god แล้วอ่ะไม่มีใครฆ่าล้อเลี้ยวได้นะ ก็ประมาณนั้นนะล้อเลี้ยวก็ god แล้วนะตอนนี้นะ <coughs> ช็อตนี้ครับแน่นอนครับว่าต้องช่วยอาญาฟาร์มครับก็ฟาร์มไปนะ ถ้าไม่ฟาร์มอีกทีมก็จะมาเอาอยู่ดีนะ เป็น roam ยังไงก็ต้องฟาร์มครับโคตรอนาถเลยครับ roam ตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมพยายามแย่งมังกรใหญ่นะเพราะว่าการที่อีกทีมได้มังกรใหญ่เนี่ยหมายความว่าแบบทีมเราจะเล่นยากขึ้นไปอีกประมาณแบบ 10.0456 เท่าอ่ะ ตรงส่วนนี้ขายของ roam ทิ้งครับเพราะว่าผมเห็นว่าแบบ มันพลิกยากแล้วเกมมันพลิกยากแล้วเพราะว่าถ้าเกิดให้ผม roam ต่อไปเนี่ยมันคงจะไม่ไหวแล้วนะเพราะว่า ถ้าผมยังได้ตังค์น้อยอยู่เนี่ยการที่ผมจะชนะได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยเข้าไปอีกนะเพราะว่า ถ้าผมยัง roam อยู่เนี่ยมันไม่ไหวนะผมก็เลยบอกว่าอาญา roam หน่อยนะอาญาก็ roam นะ <coughs> พออาญา roam ปุ๊บผมก็แยกดันทันทีเลยครับหาตังค์ทันทีเลยเพราะว่า ถ้าทนต่อไปอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ดีนะ จนวันนี้ผมได้ดาบแดงแล้วก็เลยออกโอมิอาร์มต่อเลยนะคือก็ไม่รู้นะก็ไม่เคยเล่น Airi นะก็ไม่รู้ว่าต้องออกอะไรบ้างนะ ตรงนี้ก็แบบเป็นสิ่งที่เศร้ามากๆเลยนะเพราะว่าไม่รู้ครับว่า Airi ต้องเล่นอะไรแต่แบบพอได้ดาบแดงแล้วห้าวไงแต่ก็ต้อง dash หนีครับ นะครับผมโอเคโดนฟลอเรนติโนมาครับผม ตายนะครับผม จังหวะนี้ครับโคตรอนาถเลยครับผมนะคือไม่ได้ kill ไม่ได้ตัวเดียวบาท true damage 600ในตอน10นาทีครับผมถ้าเป็น Airi ปกติเนี่ยคงจะ ด่าผมกันแล้วนะครับผมจังหวะนี้ครับ โคตรท้อนะครับผมเพื่อนผมมันสรรหาเอาอาญามา roam เอาอาญามาฟาร์มนะ อย่าทำครับ <coughs> โอเคครับจังหวะนี้ดูเหมือนว่าความเครียดตึงเครียดจะอยู่ที่ฟลอเรนติโนครับฟลอเรนติโนแตกครับฟลอเรนติโนไม่เหลือครับ โอเค จังหวะนี้ผมเกิดมาแล้วนะผมก็จะไหนๆก็จะจบแล้วนะผมสงสัยมากว่าตัวเองเอา rune อะไรมานะผมก็เลยอยากจะ test ว่าผมเอา rune อะไรมานะโดยการลองปาดสักทีว่ามัน true damage เท่าไหร่ แต่ปาดไม่ถึงครับผมนะเกือบตาย <coughs> จังหวะนี้ครับกลับมาที่บ้านก่อนนะครับผมเพราะว่า ปาดไม่โดนคือผมอยากรู้ว่า true damage ผมมันเท่าไหร่ตอนที่ผมได้ดาบแดงแล้วนะ คือจังหวะนี้ผมอยากรู้แค่อย่างเดียวคือแพ้ก็แพ้ไปนะแต่ปรากฏว่าโดนปาด2ทีตายนะก็เลยแบบแพ้แล้วนะครับผมก็ โอเค ก็เป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ bye ฮะไม่มีอะไรเลย